ความคิดดีมันก็จางไปแล้วความคิดไม่ดีมันจะตามมาเพราะโดยปกติธรรมชาติของมนุษย์ ธรรมชาติของมนุษย์นั้นโดยมีปกติชอบคิดไม่ดีแล้วก็ไปในทางที่ไม่ค่อยจะดี แต่ ยกเว้นมนุษย์ ที่ใฝ่ดี ที่ได้รับการฝึกหัดอบรมแล้วภาษาพระบอกว่าทันโตเสโถมนุษย์เสสุ ในหมู่มนุษย์ ที่ฝึกหัดแล้วประเสริฐสุด ในหมู่มนุษย์ผู้ฝึกหัดแล้วประเสริฐสุด มนุษย์ เหมือนกันแต่แตกต่างกันที่บอกว่าใครมีกุศลเจตนาที่ดีแล้วก็ลงมือทำดี ในการที่คณะท่านออฟโรดได้มาทำสิ่งที่ดีนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งโดยเฉพาะ ให้กับเยาวชนให้กับสถานการศึกษา สังคมปัจจุบันเราต้องยอมรับว่าเป็นสังคมที่มีเรื่องราวมีปัญหามีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเยอะแยะ รุ่นเรารุ่นโยมรุ่นอาตมาสามารถที่เรียนรู้เอาตัวรอดได้ แต่เยาวชน เขาไม่รู้เลยที่จะแยกแยะว่าอะไรดีและไม่ดีอย่างไร ต้องอาศัยคนโตไม่ว่าจะเป็น